ระวังให้ดี หากคุณชอบออกไปข้างนอกคนเดียวในตอนกลางดึก บนถนนที่เงียบสงัดและไร้ซึ่งผู้คน ตอนที่คุณคิดว่าไม่มีใครอยู่รอบตัวคุณนั่นเอง หากคุณพบเห็นผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดสีแดง ใบหน้าของเขามีสีขาวซีด เขาจะยืนนิ่งๆ และคอยจ้องมาที่คุณ เมื่อถึงตอนนั้น คุณอาจไม่มีทางรอด Midnight Prowl อีกหนึ่งผลงานจากคุณยาโมโตะผู้สร้างเกมราเมงผีสิง และเขาเป็นคนเดียวกับที่ทำเกมหญิงสาวในชุดแดงด้วยนะ ซึ่งเกมนี้เป็นผลงานที่เก่ากว่า เรื่องราวสุดสยองของคนที่ออกไปข้างนอกคนเดียว ในตอนกลางคืน เอาล่ะก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผมด้วย เริ่มมามีเสียงโทรศัพท์ รู้สึกว่าตัวละครหลักของเราเนี่ยจะได้รับโทรศัพท์มากลางดึกนะครับ จากเพื่อนคนหนึ่งที่ไม่เจอมานานมาก ให้ออกไปหา นั่นเป็นสาเหตุให้เขาเนี่ยออกไปข้างนอกตอนกลางคืนโอ้ยง่วงจังเลย signature ค่ายนี้ตื่นมาเจอพัดลมสินะ ฮัลโหลฮะนั่นเสียงของไซโตะเหรอ หายหัวไปไหนมาตั้งหกเดือน ไม่ติดต่อหากันเลยอ๋ออะไรนะ นายอยากให้ฉันไปเจอนายที่สวนในตอนนี้เลยเหรอ โอ้คือว่าพรุ่งนี้ฉันหยุดพอดี งั้นไว้เจอกัน เออ จะไปที่สวนเดี๋ยวนี้แหละ ขอเตรียมตัวแป๊บหนึ่งนะ แล้วเราก็รีบลุกขึ้นมาเฮ้ยหิวชะมัดเลย ไอ้ไซโตะมานัดอะไรตอนนี้เนี่ยเที่ยงคืน โชคดีที่มีเฟรนช์ฟรายเอากินเลยแหละ <laughs> ผมนึกว่ากินไม่ได้แต่เขากิน เอาซดเบียร์ต่อด้วย เมาๆนะครับ เห็นภาพหลอนแน่นอน ไม่แปลกใจ อันนี้มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนแต่ว่าหยิบไม่ได้นะครับ และตู้เย็นก็หยิบอะไรไม่ได้ มุมมองมันดูแคบๆฮะ ห้องมันน่าจะเล็กเกินไป และเราต้องหาทางออกจากบ้าน ทางนี้ อ้าวอันน่ามีการโหมดสอนเล่นด้วยการเอากล่องมาวางของ ไปครับ ได้เวลาออกจากบ้านทางไหนวะเนี่ย เฮ้ย โอ้แต่ห้องดูเก่าๆนะ แล้วผมก็มาถึงที่สวน อ้าววาร์ปมาเลย ว่าแต่ไซโตะมันหายไปไหนเนี่ย นัดแล้วไม่มา เพื่อนเหลี่ยม เอาจริง มันทำให้ผมนึกถึงพวกคำสาปส่งต่อเลย คือเหมือนเราโดนคำสาปมาแล้วเราต้องส่งต่อให้คนอื่น อะไรเงี้ย เพื่อนมันหลอกเรามาหรือเปล่า ว่าแต่ผมต้องทำอะไร อ่า เกมนี้ไม่มีให้ตั้งค่าเมาส์นะครับ ผมอาจจะหันหน้าแปลกๆหน่อย คือความไวเมาส์มันไม่เข้ามือ ขึ้นไปเล่นสไลเดอร์ดีไหม เฮ้ย ไปครับ ไซโตะไม่มา ผมนั่งช้างรอ นั่ง นั่งไม่ได้เสียดายจัง ผมว่าผมเดินทั่วสวนแล้วไม่มีอะไรนะครับ เราคงจะต้องอยู่รออีเวนต์บางอย่าง เพราะว่าเราออกไปไม่ได้ อ่ะ ว่ามาเลย เฮ้ย เฮ้ย จริงๆเมื่อกี้คือตกใจแรงมากนะ พี่คนนี้เป็นใคร ว้าว หลอนจัดๆเขาไม่ให้เราเดินเข้าไปด้วย นี่คือระยะที่ใกล้ที่สุดแล้ว เอิม เอาแล้วไงไซโตะ นายเปลี่ยนไปนะหาไม่เจอเลยหาอะไรไม่เจอที่ที่นัดกันไว้น่าจะเป็นที่นี่นี่นาหมายถึงหาเพื่อนไม่เจอเหรอ ช่วยไม่ได้นะลองโทรหาไซโตะดูดีกว่า จุดจุดจุด โอ้บ้าจริงลืมชาร์จแบตอะมาลองคิดดูแล้วแถวนี้น่าจะมีตู้โทรศัพท์อยู่นี่นา กด F เพื่อเปิดไฟฉายโอ้ว้าว เปิดไฟฉายแล้วเดินมาส่องตรงหน้านะครับ <laughs> หลอนกว่าเดิมอีกเอ้ยแต่พอดูดีๆไม่หลอนและหน้าเหมือนพี่ซีซ่า ไปก่อนนะพี่ซีซ่าผมไปหาตู้โทรศัพท์ก่อนนะครับ เขาจะไม่ตามมาใช่ไหม ไม่ตามมานะครับ ก็ยังชั่ว เฮ้ ผมเจอ เอ้ยนายตรงนั้นน่ะไม่พี่ตำรวจคนเก่าคนที่เชื่อถือได้เชื่อผม หรือไม่ได้ว่าเกมนี้คนละคนหรือเปล่า แต่ผมว่าคือคนเก่านะครับเฮ้ยนายฉันขอเวลาแป๊บหนึ่งได้ไหม ฉันคือตำรวจ <laughs> คนเดิมชัวร์พูดจาอย่างนี้นายมาทำอะไรที่นี่ในเวลาแบบนี้ เอ่อ ผมนัดเพื่อนไว้นะครับ นัดไว้เวลานี้เนี่ยนะ อืม จุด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  จุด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  แต่ว่าถ้าทางนายไม่ได้โกหกนี่นะฉันน่ะอ่านสีหน้าคนได้นะ นายเนี่ยดูท่าทางซื่อสัตย์ และฉันแน่ใจว่านายคงเคยได้ยินข่าวบ้างแล้วข่าวที่ว่ามีคนหายตัวไปมากมายในช่วงหกเดือนที่ผ่านมา เราได้รับแจ้งมาว่ามีคนน่าสงสัยเดินเพ่นพ่านไปมาแถวนี้ถ้าหากนายเห็นใครน่าสงสัยแล้วก็โทรมาหาฉันเลยนะ อ่า ผมเจอแล้วครับที่สวนอุ้ย เฮ้ยนี่ signature ค่ายนี้มันต้องเดินบิดคอแบบนี้นะครับ มีรถแดงด้วยนะครับ รายละเอียดเกมดีมากแต่มุมกล้องเกมนี้ดูอึดอัดแฮะแล้วนี่ใครครับเนี่ย หวัดดี เจน <laughs> ปิดไฟแล้วหน้าหลอนจัดๆตู้โทรศัพท์นี่ไงเจอแล้ว เย้ โทรเลย นึกว่าไม่มีเหรียญ ไม่น่าโทรติด โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณหาไม่เคยเจอมาก่อนโทรศัพท์ตู้ไม่มีสัญญาณ แต่ผมรู้สึกไม่ปลอดภัยโชคดีที่ยังมีเจ๊คนนี้อยู่ เจ๊เสื้อเป็นรูด้วยนะครับอุ้ย เธอต้องการอะไรจ๊ะ อย่าจ้องฉันแบบนั้นสิมันน่ารังเกียจ ฮะ ปีศาจ อย่ามายุ่งกับฉันนะเอาเฮ้ยปีศาจไหน เอาเจ๊วิ่งไปแล้ว รอผมด้วยครับเจ๊ เอ๊ะ ปีศาจไหนวะ มันให้ฟีลเหมือนมีใครอยู่ข้างหลังเราเลย แต่ไม่มีนะครับ เฮ้ย เหมือนผมได้ยินเสียงโทรศัพท์สั่นๆแป๊บนึงนะครับ อุ้ยข้างในนั้นเหรอ มีโทรศัพท์ตกอยู่ โอ้โอ อ่า ผมรู้สึกไม่สบายใจเลย นี่มัน อาจจะเป็นของไซโตะก็ได้ อ่ะอ่ะ ไม่มีอะไรใช่ไหมครับ ผมกลัวมาก ตอนนี้แล้วเขาเข้ามาบ้านใครก็ไม่รู้ เฮ้ย โอ้โอ เขาไม่ให้เราออกไป ใช่ ซึ่งไม่แปลก เป็นผมผมก็ ก็กลัว แต่ แต่ก็คงออกนะ ออกแล้ววิ่งเลย <laughs> ไม่อยู่แล้วอ่ะ ผมต้องทำอะไรวะเนี่ย มันมีเสียงกระซิบแปลกๆ เอ๊ะ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ มันมีที่ซ่อนอยู่ข้างหลังป่ะ เดี๋ยวก่อน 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 ลากของออกมา ฮึบ อ่ะ จัดของให้เป็นระเบียบด้วย โอ้โห เกม <laughs> คือ คือก่อนหน้านี้ผมพยายามผลักชั้นแต่มันผลักไม่ได้เว้ย คือเราต้องจัดให้เข้าที่เข้าทาง อะไรครับเนี่ย โอเค กด control เพื่อหมอบ พี่เขายังไม่มา เขายังชั่ว ไก่ปู เอา <laughs> ประตูมันดีดจังเลย ไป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  ไม่ตามมานะ เย่ ว่าแต่ละมุดมาไหนครับเนี่ย ซาวเปลี่ยนแบบกระทันหัน น่ากลัวมาก บางทีเพื่อนเราอาจจะถูกจับอยู่ในนี้ก็ได้นะครับ เอาล่ะ อุ้ย อ้าว โอ้โห มุมกล้องอย่างเร็ว อยู่ๆก็หัน โอ้ ค่อยยังชั่วที่เป็นแค่ฉากจำ นึกว่าต้องคานหนี โอ้โอ ที่นี่คือ ที่ไหนครับเนี่ย เราคานออกมาเหมือนเป็น ป่านะครับ มีหมอกควันไก่ย่างอยู่ ใครมาย่างไก่กินแถวนี้ โอ้โอ ใครครับเนี่ย ตรงนี้มีกระต๊อบ เป็นบ่อน้ำ และก็ถุงอันใหญ่มาก ใส่ศพได้เลย สำรวจอะไรไม่ได้นะครับ ต้องไปหาพี่คนนี้ อ้าว ทำไมเป็น cutscene แปลกๆ ไซโตะ นั่นนายเหรอ ไซโตะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ รอด้วย โอ้ ฝนตก <laughs> ฝนกองถ่ายตกลงมานะครับ เมื่อกี้เพิ่งเปิดน้ำแน่ๆ โอ้ โอ้ ไอไซโตะ ไม่เจอกันนานแป๊บเดียวมันหยิ่งขึ้นเยอะเลย ทักไม่ตอบ ทำไมมันแดงวะ เอ๊ะ เหมือนเราอยู่ในบ่อน้ำเลยบรรยากาศมันดูแปลกมากนะครับ ผมว่าเราไม่ได้อยู่ในโลกปกติละ แปลกๆ เหมือนเรามาโลกวิญญาณ หรือไม่ก็โลกระหว่างความเป็นความตาย บ้านญี่ปุ่น เอาละ ต้องหนีผีในบ้านญี่ปุ่นแหละครับ น่ากลัวมากนะ เอ ไปทางไหนอะ อันนี้ ล็อกเหรอ นี่ก็ล็อกเหมือนกัน ข้างนอกไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้เลื่อนได้ไหม ไม่ได้ มันล็อกทุกที่เลยเหรอ ผมต้องทำไงครับเนี่ย อุ๊ อยู่ๆห้องนี้ก็เปิด ไดอารี่ของเจ้าของบ้าน มีใครบางคนเดินป้วนเปี้ยนไปมารอบๆบ้านของฉันในกลางดึก ในตอนแรกฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นเสียงของหนู แต่มันต้องเป็นคนแน่นอน เพราะว่าฉันได้ยินเสียงเขาบ่นพึมพำบางอย่าง ซึ่งมันน่ารำคาญมาก ฉันคิดอยู่ว่าควรจะเข้าไปเตือนเขาดีไหม แต่บางทีเขาอาจจะแวบผ่านมาแค่วันเดียวก็ได้ ปล่อยไปก่อนละกัน ยังไม่สนใจ โอ้ หรือว่าไอเสียงกระซิบที่เราได้ยินแบบว่า หลอนหูก่อนหน้านี้อ่ะ มันเป็นเสียง signature ของพี่เสื้อแดงใช่ไหม คือแบบเขาน่าจะทำมาให้หลอนน่ะ แต่ผมรู้สึกไม่หลอน ผมงงว่าเสียงมาจากไหน <laughs> ผมต้องไปไหนครับเนี่ย ไม่มีกุญแจหรือว่าอะไรให้เก็บเลย โอ้ มันเปิดให้เราทีละห้องเองว่ะ บันทึกของเจ้าของบ้านคนเดิม ตอนแรกฉันคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องชั่วคราวก็เลยไม่สนใจ แต่เขามาที่บ้านฉันบ่อยมากๆในสัปดาห์หนึ่ง บางครั้งก็มาโวกเวกโวยวายอะไรไม่รู้ ฉันหมดความอดทนแล้ว ถ้ามันมาอีกแล้วก็ ฉันจะไปด่าแม่มเลย <laughs> คนด่าผี คุณว่าเจ้าของบ้านเขาจะรอดไหมครับ น่าแล้วมันก็เปิดห้อง เฮ้ย ไซโตะ โอ้ ไม่นะ ตายแล้ว ตายแล้ว ไซโตะ มียาวางอยู่ด้วย เอ๊ะ แล้วนั่นเสียงอะไรครับเนี่ย ใจคอไม่ดีเลย เอ๊ะ ทางไหนดีวะ ทำไมทำไมทางนี้มันแดงอะ อยู่ๆก็เปิดไฟตะวันแดง สาดแสงในใจ อ่ะๆแต่ผมรู้สึกว่า ผมไม่น่ารอด มันแดงขนาดนี้ มีดกับศพ ศพใครไม่รู้ แต่เราคือรายต่อไป อย่างแน่นอน ผมว่ามันคือศพเจ้าของบ้านปะไอจุดจบคนด่าผี โอ้โห อ้าว พี่ให้ผมดูแค่นี้เหรอ cutscene โอ้ เราไม่เคยใกล้กันเท่านี้มาก่อนนะครับว่าแต่ทำไมอยู่ไฟฉายดับอ่ะ เฮ้ย ไม่ตามมาใช่ไหม ไปนะ แปลกๆว่ะเสียง โอเค มันน่ากลัวมากนะอุ้ยมันตามมาเดี๋ยว โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยใกล้มากใกล้ พี่กระซิบอะไรกันแน่ผมไม่เข้าใจ อุ้ยมันเอียงคอด้วยแต่ผมต้องออกทางไหนวะออก ออกนะไปแล้ว เอ๊ะ เอาเรากลับบ้านได้แล้ว ผมวิ่งหนีออกมาฝ่าสายฝนมาอย่างบ้าคลั่งผมไม่รู้ว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันแน่ ยังไงก็ตามในที่สุดผมกลับมาที่บ้านได้ เย้ ผมรีบโทรหาตำรวจให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้เลย โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์อยู่ไหนต้องชาร์จแบตใช่ไหมเพิ่ม สั่นพี่ก็สั่น โอ้ โอ้ bad end ฉากจบที่สองเอ้ยมันมีฉากจบแรกด้วยเหรอ โอ้ ไม่รู้ยังไงนะครับแต่อันนี้คือไม่รอด เริ่มใหม่เลยเหรอ เอาล่ะเรามาตามหาอีกฉากจบหนึ่งของเกมมั่งนะครับรู้สึกว่าเราต้องทำบางอย่างก่อนเข้าบ้านนะครับผมไปเจอไกด์แนะนำมา โอ้ มีรูปปั้นพระอยู่เหรอ สามารถสวดขอพรได้ฮะ รับศีลรับพร อ่าฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันถูกห้อมล้อมด้วยแสงอันอบอุ่น โอ้เท่านี้ก็ปกป้องเราจากผีร้ายได้แล้วเหรอ ก่อนเข้าบ้าน บ้านแดงนะครับ สรุปคือเจ้าของบ้านด้านนี้น่าจะโดนพี่เสื้อแดงฆ่าสินะเพราะว่าไปตะโกนด่าเขา แต่ คือถ้าเราเป็นเจ้าของบ้านเราก็ต้องทำอะไรบางอย่างหรือเปล่ามีคนแอบเข้ามาในบ้านนะครับแล้วมันน่ากลัวมาก แต่เป็นผมผมก็ไม่กล้าด่านะน่ากลัวเกินไปหน่อย ย้ายหนีดีกว่า ยกยกบ้านให้พี่เสื้อแดงเลยไม่ไหวจริง ประมาณว่าพี่อยากอยู่ก็อยู่ไปแต่ผมไก่ปูไซโตเพื่อน เลิกนอนได้แล้วตื่น ตื่น เอาแล้วเหยียบเพื่อนได้ด้วยโอ้ มาครับกลับมาฉากบ้านนี่อีกรอบหนึ่ง รอบนี้ผมไปแล้วไก่ปู อย่ายุ่งนะอย่าตามอย่าตามมาอีกไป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  โอเคแล้วก็ฉากนี้เราจะหนีไปที่ประตูเหมือนเดิมนะครับพี่เขาก็ตามมาเหมือนเดิมเฮ้ย ทันทีที่ผมหนีกลับมาที่บ้านได้ ผมรีบโทรเรียกตำรวจ ตำรวจได้ไปตรวจค้นที่บ้านหลังนั้น ฮึตำรวจไปถูกด้วยเหรอ พวกเขาเจอศพของชายแก่คนหนึ่งที่อาศัยอยู่ที่บ้านนั้น เขาถูกแทงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนใบหน้าเละไปหมด จำหน้าตาไม่ได้เลย แต่ว่าไม่มีใครเจอศพของไซโตะเลย เฮ้ นี่ก็ผ่านมาแล้ว สองสาม เดือนหลังจากเหตุการณ์นั้น ผมยังคงอยู่ในอาการหวาดระแวง ยังไม่หายจากความกลัวในตอนนั้นเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมออกไปเดินข้างนอกคนเดียวในตอนกลางคืน ภาพของใบหน้าที่แสนน่ากลัวนั่นก็จะผุดขึ้นมาในหัวของผม ผมก็ยังคงไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ โอ้ แล้วก็จบไปแบบลึกลับสยองขวัญ เอ๊ะแต่เดี๋ยว ทำไมผมรู้สึก Good Ending มันแห้งกว่า Bad End อีกวะ คือ คือมันเป็นฉากจบที่ดูสมบูรณ์กว่า แต่ว่ามันไม่มี cutscene ตอนท้ายเว้ย สรุปพี่เสื้อแดงเป็นใคร และจะมาตามหลอกหลอนเราอีกไหม เราก็ไม่รู้ และเออแต่ผมแอบคิดว่าพล็อตมันน่าจะประมาณว่าเพื่อนของเราเนี่ยเป็นคนที่หายตัวไปตั้งแต่เมื่อหกเดือนก่อน เพื่อนเราอาจจะตายไปนานแล้วก็ได้ แล้วผีอ่ะมันน่าจะปลอมตัวเป็นเพื่อนเราให้เราออกไปหา แต่สุดท้ายเกมก็ไม่มีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติม แล้วก็ไม่ได้เฉลยนะครับ หรือว่าเพื่อนเราคือเจ้าของบ้านหลังนั้นวะ ผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เกี่ยวกับเนื้อเรื่องเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Midnight Prowl โดยรวมผมว่ามันน่าเสียดายอะบรรยากาศตอนแรกเขาทำมาหลอนดีแล้ว แต่ฉากจบมันดูแบบจบห้วนๆไปหน่อย จริงๆที่ผมมาเล่นเกมนี้เพราะว่าผมประทับใจเกมราเมงมากนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นผลงานที่เก่ากว่า อืมพอเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเกมราเมงเขาพัฒนาขึ้นเยอะเลย มันเป็น map แบบ Open World ด้วย เราได้วิ่งสำรวจรอบๆเมืองจริงๆอะยังไงก็ตามก็จะติดตามผลงานต่อๆไปของผู้สร้างคนนี้แล้วกันนะครับ ผมชอบ และถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยยังไม่เคยดูเกมเก่าของผู้สร้างคนนี้ เดี๋ยวผมเอามาแปะไว้ให้ตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าหากเพื่อนๆชอบเกมสยองขวัญ ช่องของผมก็จะหาเกมที่น่าสนใจมาเล่นให้ดูเรื่อยๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆ วันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัว ลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายครับ